สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
สาวเฉิ่มได้เฮ็ดหยังมาสู่พี่น้องกินมื้อเนี่ยค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ วันนี้นะคะ หนีไม่พ้นเมนูกบ บ่แม่นหนีบ่พ้น หาเมนูเด็ดพี่น้อง ผัดเผ็ดกบค่ะ ผัดเผ็ดกบฉ่ำๆ เครื่องแน่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ต้มยำปลากดแล้วก็ปลาช่อนที่ว่าเฮาไปหามาเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะ อันนี้แกงเห็ดมื้อเช้านี่ คู่กับต้มหน่อไม้ แจ่วกะปิ ลวกผักปัง ลวกกะหล่ำ แกงสด นี่ มันกับข้าวสวยพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ก็กินข้าวหลายเด้อพี่น้อง อีหลี มันเมื่อยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น พี่น้องเห็นเบื้องหน้าก็ว่าสาวเฉิ่มขยันแล้ว ถ้าพี่น้องเห็นเบื้องหลังบัดเนี่ย โอ้ กับนายหูดำแต่ละมื้อ พ่อแม่กับพ้องกันเด้อค่ะ สุดยอดเลยบ้านสาวเฉิ่ม มาค่ะ มากินข้าวนำกัน มาเด้อค่ะ มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง คิดอยากอันนั้นอยู่ดอกค่ะ เมื่อ
ดีครับ
อันนั้นก็หมู่โทรมารายงาน เขาก็รู้อยู่ดอกแล้วเนาะ แต่เขาก็ยากเวียกพี่น้องครับ แล้วมันก็ไกล คันไปวังฮะ วังแลงมันก็สิย่านค่ำ ปลาเพิ่นได้ผู้ละห้าหกกระสอบมื้อนี้นะ ฝายใหญ่เพิ่นแตก บ่ำยังไม่ได้ไปอยู่ มื้ออื่น เพิ่นลงมาบอกแล้ว
ว่า
อาจจะมื้ออื่นน้ำล้นลงมาน่ะ ไปบ้านหนึ่งยุงท้องน่ะ
ว่าน้ำล้นยังวะ
อ่ะ เอาไปกบ สูตรบ่ทอดป่ะเนี่ยบัง สูตรผัดเลยมันปะ เราจะกินหยังก่อน
แซ่บ เฮ้ย แต่มันนี่ เด็กๆ ไม่ร่นเลย ไป
อันนี้บ่เป็นเธอเส้นน้ำไปละ
อ๋อ
เฮ้ย เหลืออยู่
น้ำอ่ะ น้ำเบอร์หน่อยนึง ไปยัง
มา นั่นแหละเธอใส่น้ำหลาย แซ่บแล้วพี่น้อง เฮ้ยอัน เพิ่งขมิ้น เอิ้นตามเพิ่น แต่ว่าบ้านเขาเสริมเอิ้นเห็ดเพิ่งขาม เห็ดเพิ่งน้ำขาม ว่ามาแล้วก็เสียดายอยู่มื้อนั้นเพิ่นได้3เข่ง แบ่งกันละ โทรมาหาผสมบ้าง มันกินได้บ้างผสมกันแล้วบอกมันกินรสมันกินได้ ว่าต้มน้ำออกก็ได้แกงรสก็ได้ แต่ว่า แล้วสัญญาณมันอันสม ขันดอกนุ่มมันผสม
ดอกมันแซ่บเลย
เพราะว่าปุดบ่
ปุด
หวานอีกเนาะ ว่าเป็นหวานออกหวานดอก
ไอ้ว่าฉันก็บอกเองว่า พันนี่ดีกว่าพันไหนอยู่ซั่น นี่ถุงในใจนึกมันแม่นไปเลย ที่เคยฉันที่มุงเว้นน่ะ เดี๋ยวว่าพันนี่แซ่บกว่าพันไหนอยู่ พุดก็อีก
ต้องเมื่อหลังเขาเลยดอกนมมันน้ำ เนี่ยแต่ว่าลองชิมดอกเขาไหม มันเนี่ย ปลากด ปลากดปลาคอ อย่างใส่กัน สองปลา สามปลา มีปลารสตัวนึง บอกนายหูดำเฮ็ดแบบต้มยำ ที่จะกิน ระวังเลยเดียวกระดูกกับมันกัน
ครับ
ผักปังลวกค่ะ แซ่บ ย้ายเก็บให้ แซ่บ เจ้าไปย้อนต่ำเมือง เขาก็กินได้หลายมื้อเนอะ ใส่ตู้เย็นแหละ
ได้เขาเลยนะ ครับ
เมื่อนี้เขาอยากเอาเพิ่มมาครับ มา เขียดอันนี้เพิ่นกินอยู่ที่น่ะ เขียดตัวนี้หน่อย เพิ่นไปหาขุดเอาอยู่น้ำทรายนะ
โอเค
บ่รู้เห็นในคลิป เห็นในคลิปอหย่างกับมีให้เบิ่งซุมื้อนี่นะพี่น้องก็เลยมีทางเบิ่ง
ยังไม่เคยกินได้กินเด้
เออ
บ้านเขามีแต่เขาไม่เคยกินเพราะเด็กไปเบิ่งเพิ่นล่ะ เอ้า มันกินได้อย่างเงี้ย
แซ่บ เผ็ดเลย
หาที่เห็นเดียวอะ
ไม่ได้หายากเลย พยายามมันเกิด เพราะมันบ่แม่นมาบ่ได้หายาก บ่ได้หาง่ายๆสำหรับ เห็ดอันนี้นะ มันอยู่ทางอื่นสมัยตะกี้มันอยู่น้ำก่อไผ่เด้ แต่เฮาก็เห็นอยู่เรื่อยอยู่มันนั่นบ่ค่อยเห็นหมู่ใหญ่เนาะแบบเนาะ
นั่น ได้หมูใหญ่ดิ
อันนี้หมู่ใหญ่อยู่ ขนาดจงดอกมาไว้ก็ต้องหลาย มันหนักไปเบิ่งไม่เห็นละ อืม ครับ ต้มน้ำใหม่แล้วค่ะ สะสมบานหนึ่งในนี่ ถ้าสมมุติว่า จัดบ้านที่ว่ามาเฮ็ดแนวกินที่สุด บ้านเขาติดหนึ่งในห้าเนาะ เหมือนหมู่บ้านเลยนะ
เบิ่ง
ที่ว่าเฮ็ดแนวกินไปเรื่อยๆนะเนาะ เฮ็ดไม่ทุกคาบเด้พี่น้อง ก็สิว่าจั่งซั้น ปกติบางทีเพิ่นเฮ็ดแนวกินไม่หลายเพิ่นก็อุ่นกินน่ะ จนหมดกับนี้ คือแม่เราก็เฮ็ดเมนูหนึ่ง หรือบางมื้อก็อาจจะสอง เพราะเราเฮ็ดไปวัด
ครับ ต้องจังเลยนะ
เห็นด้วย มันกินข้าวกินอยู่ดี เนี่ยก็เขาเอิ้น กินข้าวแซ่บนอนหลับดี ก็แปลว่าแข็งแรงอยู่แหละเนาะ ซั่นเพิ่นสิว่าบ่คันกินข้าวได้อยู่บ่ตายดอก ก็ปลอบใจเจ้าของ คันแม่นมาไปเบิ่งกัน แล้วบ่กินข้าวกินน้ำได้มั้ย บ่ค่อยหยัง ลวกผักปัง ใส่น้ำกิบยังส้ม
หอมเจ้
น้ำส้มหอมๆ อยู่ แต่ว่ามันกินข้าวเจ้าก็เลยบ่อยากกิน เข้าตู้เย็นไว้ละ พอละ ผสมตัดมันก็ง่ายก็เพิ่น อิ่มแล้วไปแล้วค่ะพี่น้อง เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มและก็นายหูดำนำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับพี่น้องเด้อค่ะ